ความเหน็บหนาวได้ผ่านไป ยังต้องการเจ้าข้างเคียง
อ้าวว่าไงวะ
ได้ข่าวว่าร้านกาแฟพี่ปิดเหรอ
เออ ปิดมาสองวันแล้ว ปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย ก็วันนี้มานั่งดูเม็ดกาแฟ อ่า คงจะต้องไปขายเม็ดกาแฟคั่วเหมือนเดิม ก็คงเป็นอย่างนั้น คงขายออนไลน์อ่ะ เดี๋ยวก็คงต้องขายออนไลน์แล้วแหละ
เฮ้ยแต่กาแฟของพี่ใครๆเขาบอกว่าอร่อยนะลูกค้าทุกๆคนเลย เพื่อนผมก็บอกอร่อย
ก็ขอบขอบใจมากที่บอกมันอร่อยนะมันก็อร่อยแหละ หลายๆคนเขาชอบลูกค้ายังโทรมาเลย ก็เลยบอกลูกค้าว่ามันปิดนะครับ มันปิดก็เลยต้องมานั่งทำใจอยู่นี่แหละ
แล้วพี่จะทำอะไรต่อเนี่ย
ก็ตอนนี้เหลืออยู่ขายออนไลน์เหรอเหลือสามตัวที่ขายออนไลน์อยู่ก็มีกาแฟยี่ห้อฟีลกู๊ดไอตัวนี้แหละ ที่เป็นกาแฟที่ใครๆก็ชอบ แล้วก็ผงเปลี่ยนสีน้ำที่เปลี่ยนสีน้ำในบ่อเนี่ย ให้มันเป็นสีฟ้าเลย อันเนี้ยอ่าเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่เออแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกไมโครโฟนไร้สายที่เวลาเราทำวิดีโอทำคลิปอัดคลิปอัดอะไรพวกเนี้ยก็เหลือแค่สามตัวนี่แหละหลักๆ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเปิดขายอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะว่าร้านกาแฟปิดแล้ว แล้วไปไหนมา
ไปดาวอังคารมามั้ง ถามได้